มหาบุญแห่งการสร้างอุทยานขรัวโต สร้างรูปเหมือนองค์สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี องค์ทองคำใหญ่ที่สุดในโลก วัดหนองตากยาอภัยสัตว์ ตำบลหนองตากยา อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี ขอเชิญพุทธศาสนิกชนรวมพลังสร้างมหาบุญครั้งยิ่งใหญ่ ร่วมทำบุญทอดผ้าป่าปิดทองคำ และสร้างแท่นฐานองค์พระ องค์สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี นั่งเทศแสดงธรรม องค์ทองคำ ใหญ่ที่สุดในโลก และร่วมทำบุญถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบนาฬิกาสามสิบเก้านาที อีกครั้งกับวาระแห่งการสร้างมหาบุญใหญ่ให้กับชีวิต สร้างบุญใหญ่น้อมถวายแด่ท่านเจ้าประคุณ องค์สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี วันเสาร์ที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้ ห้ามพลาด ติดต่อร่วมทำบุญและร่วมจองเป็นเจ้าภาพกองผ้าป่าได้ที่ ท่านพระอาจารย์ประสงค์ ปริชาโน ประธานดำเนินการจัดสร้างโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด สาม หก หก สาม แปด สาม
ขอให้ผลบุญผลบารมีจงเกื้อกูลเกื้อหนุน ให้สิ่งที่คิดสิ่งที่ปรารถนาจงไปสำเร็จไปตาม
มหาบุญแห่งการสร้างรูปเหมือนองค์พระอริยสงฆ์ที่คนศรัทธาทั้งประเทศ ขรัวโตอมตะเถระห้าแผ่นดิน องค์ทองคำใหญ่ที่สุดในโลก